ถนนข้าวสารและเยาวราช ซึ่งกทมมีเป้าหมายยกระดับคุณภาพร้านอาหารริมทาง เพื่อให้คงกลิ่นอายความเป็น street food ที่ดีที่สุดในโลกไว้อย่างต่อเนื่อง เป็นยังไงไปชมกันค่ะ
ในวันปกติเยาวราชคือถนนอาหารที่มีนักชิมมาเดินพิสูจน์รสชาติความอร่อยมากที่สุดแห่งหนึ่งของกทม ยิ่งช่วงเทศกาลด้วยแล้ว ยิ่งไม่ต้องพูดถึงครับ เพราะนักท่องเที่ยวจะมาล้นสองข้างทาง เป็นมนต์เสน่ห์ที่ชาวต่างชาติต้องมาเยือนให้ได้สักครั้ง เพราะนอกจากจะมีอาหารอร่อยสองข้างทาง มีความหลากหลาย ราคายังย่อมเยา มีชื่อเสียงกระจายไปทั่วโลกกทม จึงร่วมกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา และกระทรวงพาณิชย์กำหนดให้เยาวราชเป็นพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาท่องเที่ยววิถีรับประทานอาหารริมทาง หรือ street food โดยจะเน้นทุกด้าน ทั้งความสะอาดไม่ทำให้การจราจรติดขัด และที่สำคัญต้องมีความปลอดภัยแก่นักท่องเที่ยวด้วยครับ
ความสะอาดคุณต้องห้ามล้างลงข้างๆท่อแล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวคนเขาเห็นก็จะไม่ดี แล้วต่อไปคุณไม่ได้เสียเงินอีกเท่าไหร่ใส่เอี้ยมได้ไหม แต่ถุงมือเนี่ยจำเป็นโต๊ะที่ตั้งเนี่ยถ้าเกิดคุณจะแต่งให้มันสวยหน่อยก็โอเคตำรวจจราจรเนี่ยเขาจะเอากรวยตั้งเลยห้ามออกมานอกกรวยเลยเพราะว่าถ้าออกมานอกกรวยเดี๋ยวมันก็จะไปกระทบกับผู้ใช้รถใช้ถนน
รู้สึกว่าครั้งนี้มาแล้วเดินสะดวกขึ้น
เขามีมาตรการที่โอเคขึ้นแล้วก็มันเป็นระเบียบแล้วก็สวยงามมากขึ้นค่ะ
ผู้บริหารกรุงเทพมหานคร ได้ให้ความสำคัญกับนโยบายความสะอาดของเมือง ดังนั้นการปรับเปลี่ยนภาพลักษณ์ของ street food ในครั้งนี้ จะช่วยให้นักท่องเที่ยวเกิดความเชื่อมั่น และเกิดภาพลักษณ์ที่ดีต่อร้านค้า นั่นเป็นสิ่งสำคัญค่ะ
ท้ายนี้มีกิจกรรมให้น้องๆร่วมสนุก เพียงส่งคลิปทำดีหัวข้อเยาวชนกทมขอทำดี เข้ามาที่อยู่ด้านล่างนี้ ตั้งแต่วันที่ 4 มีนาคมถึง 25 มิถุนายน 2560 คลิปใครน่าสนใจเตรียมรอรับของรางวัลได้เลยครับ สวัสดีครับ